สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสร Manchester City ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เป๊ป กวาดิโอลากุนซือแมนซิตี้ระบุว่าทีมของตนไม่ได้เล่นแย่ลงนะตั้งแต่ที่ได้เออร์ลิงฮาแลนด์มาร่วมทัพ โดยบอกว่าผู้เล่นคนอื่นๆจำเป็นต้องผ่านบอลให้ฮาแลนด์และเหล่ากองหน้าให้ได้มากกว่าที่ผ่านๆมา หลังจากมองว่าเรือใบสีฟ้ายังสร้างโอกาสทำประตูได้ไม่เยอะเท่าที่ควร เป๊ป กวาดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กล่าวปกป้องเออร์ลิงฮาแลนด์ด้วยการบอกว่าทีมของตนไม่ได้มีฟอร์มการเล่นที่แย่ลงในตอนที่ฮาแลนด์ลงเล่นให้กับทีม พร้อมบอกว่าคนอื่นๆต้องผ่านบอลให้เหล่ากองหน้าให้ได้ดีกว่าเดิมด้วย ในช่วง หนึ่งถึงสอง ฤดูกาลก่อนหน้านี้แมนซิตี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมรวมถึงประสบความสำเร็จอย่างมาก ทั้งที่พวกเขาไม่มีหัวหอกตามธรรมชาติที่ผลิตสกอร์ได้แบบเป็นกอบเป็นกำทำให้พอได้ฮาแลนด์มาร่วมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนั้น หลายคนก็เดากันเลยว่าเรือใบสีฟ้าจะทำผลงานได้ดียิ่งกว่าเดิม อย่างไรก็ตามแม้ว่าดาวยิงชาวนอร์เวย์จะทำประตูได้เยอะ แต่จนถึงตอนนี้ผลงานของแมนซิตี้ไม่ได้โดดเด่นเท่ากับฤดูกาลก่อนๆ ซึ่งบางคนมองว่ามันเป็นเพราะสไตล์การเล่นที่เปลี่ยนไปจากเดิม หลังจากแมนซิตี้ต้องปรับสไตล์เพื่อให้เข้ากับฮาลันด์ถึงกระนั้นกวาดิโอลาก็ไม่คิดว่าแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีคือปัญหาของทีมแต่อย่างใด เราเล่นได้ดีมากๆ ตอนที่เขาลงเล่นให้เรา ดังนั้นมันเลยไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นสักนิด ที่ผมอยากจะพูดก็คือเราต้องเล่นให้ดีขึ้น สร้างโอกาสให้มากขึ้นกว่าเดิม ผ่านบอลให้เขารวมถึงกองหน้าคนอื่นๆ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราต้องสร้างโอกาสทำประตูให้ได้มากกว่านี้ เป๊ป กวาดิโอลากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เออร์ลิง ฮาลันด์ศูนย์หน้าของแมนซิตี้ยอมรับแบบตรงไปตรงมา หวังพาทีมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกและรางวัลบัลลังก์ดอร์มาครอบครองให้ได้แมนซิตี้ทุ่มเงินซื้อฮาแลนด์เพื่อมาเติมเต็มแนวรุก โดยมีเป้าหมายคว้าทุกถ้วยแชมป์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม โดยเฉพาะที่สำคัญกับถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปอย่างถ้วยแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาทำได้แค่เฉียดไปเฉียดมาตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมา ล่าสุดฮาแลนด์ให้สัมภาษณ์ว่าจะพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อช่วยให้แมนซิตี้คว้าถ้วยแชมป์ลีกให้ได้ ส่วนรางวัลบัลลังก์ดอร์ถือเป็นรางวัลที่นักเตะทุกคนอยากได้อยู่แล้ว หากคุณและทีมเล่นได้ดีมากๆ เริ่มคว้าถ้วยรางวัลได้มากขึ้น ก็อาจจะได้อยู่ในลิสต์เหมือนอย่างเควินเดอบรอยน์ที่เคยได้รับอันดับสาม ซึ่งเขาคิดว่ามันคู่ควรแล้ว อย่างไรก็ตาม เขาจะไม่คิดถึงเรื่องบัลลังก์ดอร์ไม่ได้ในตอนนี้ เพราะเบนเซม่าได้รางวัลนี้ตอนอายุ สามสิบห้า และยังเก่งขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเขาจึงหวังว่าตัวเองจะเก่งขึ้นกว่านี้ในอีก สิบสอง ปีข้างหน้าทั้งนี้ฮาแลนด์ยิงไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประตูนำเป็นดาวซันโวพรีเมียร์ลีกอยู่ในเวลานี้ แต่แมนซิตี้รั้งอยู่ในอันดับสองของตารางคะแนนเท่านั้น ตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูงถึง แปด แต้ม และถูกทีมร่วมเมืองอย่างแมนยูไนเต็ดทำแต้มจี้ไล่ขึ้นมาเหลือเพียงคะแนนเดียวเท่านั้น มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา ศึกชิงแชมป์สโมสรโลกครั้งที่จะมาถึงนี้ จะมีมาตรการที่ให้ผู้ตัดสินชี้แจงคำตัดสินหลังจากเช็ค วี เอ อาร์ ในทันที โดยหากการทดลองนี้ประสบความสำเร็จ มันก็จะค่อยนำไปใช้กับรายการอื่นๆต่อไป ศึกชิงแชมป์สโมสรโลกปี สองพันยี่สิบสอง จะมีการทดลองใช้มาตรการใหม่ นั่นคือการที่กรรมการจะชี้แจงถึงเหตุผลของคำตัดสินต่างๆ จากการใช้ วี เอ อาร์ ในสนามเลย เมื่อช่วงหลายปีก่อนวงการฟุตบอลเอาเทคโนโลยี วี เอ อาร์ มาช่วยตัดสินเกมฟุตบอล ด้วยความคาดหวังว่าจะมีการเช็คจังหวะการเล่นย้อนหลังแบบในทันทีระหว่างการแข่งขัน จะช่วยทำให้เกิดการตัดสินที่ถูกต้องมากขึ้น อย่างไรก็ตามมันก็ยังเกิดประเด็นถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า วี เอ อาร์ ตัดสินได้ถูกต้องหรือไม่อยู่เรื่อยๆ กระทั่งล่าสุดคณะกรรมการสมาคมฟุตบอลนานาชาติ ไอ เอฟ เอ บี ซึ่งมีหน้าที่กำหนดกฎของเกมฟุตบอลนั้น อนุมัติให้มีการแจ้งเหตุผลถึงการตัดสินด้วย วี เอ อาร์ หลังจากทำการตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้ว ซึ่งหากการทดลองนี้ประสบความสำเร็จ มันก็จะนำแนวทางนี้ไปใช้ในรายการต่างๆของฟีฟ่าอย่างเช่นศึกฟุตบอลโลกของฝั่งหญิงต่อไป มาร์ค บุลลิงแฮม หนึ่งในคณะกรรมการของ ไอ เอฟ เอ บี ซึ่งเป็นประธานบริหารของสมาคมฟุตบอลอังกฤษ เอฟ เอ ด้วย นั่นเผยว่าเราคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญในแง่ของความโปร่งใส โดยเฉพาะกับบรรดาคนดูในสนามที่ในจังหวะนั้นๆ ไม่ได้รับข้อมูลมากพอที่จะทำให้เข้าใจได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคำตัดสินที่ออกมา สำหรับศึกชิงแชมป์สโมสรโลก สองพันยี่สิบสอง นั้น จะแข่งกันในระหว่างวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ โดยจะเตะกันที่ประเทศโมร็อกโก ซึ่งกีฬาอย่างเช่นอเมริกันฟุตบอลก็มีการให้กรรมการอธิบายถึงคำตัดสิน หลังจากมีการเช็คจังหวะการเล่นย้อนหลังในทันทีเหมือนกัน มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา แมนเชสเตอร์ซิตี้กลายเป็นทีมที่ทำรายได้มากที่สุดเป็นปีที่สองติดต่อกัน หลังจากการเปิดเผยรายได้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เดอะลอยฟุตบอลมันนี่ลีกเปิดเผยว่ารายรับของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งได้แรงหนุนจากรายได้เชิงพาณิชย์ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั้นเพิ่มขึ้นถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วที่ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านยูโร โดยมีเรอัลมาดริดเป็นอันดับที่สอง มีรายได้ เจ็ดร้อยสิบสี่ ล้านยูโร ลิเวอร์พูลรั้งอันดับที่สาม มีรายได้ เจ็ดร้อยสอง ล้านยูโรขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวเลขอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเก้า ล้านยูโร และปารีสแซงต์แชร์แมงทำเงินได้ หกร้อยห้าสิบสี่ ล้านยูโร ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีรายรับจากส่วนทำธุรกิจ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านยูโร ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เพิ่มขึ้น หกสิบห้า ล้านยูโร จากฤดูกาลก่อนหน้า